สวัสดีค่ะเพื่อนๆลืมใส่แว่น พามานั่งกินนะคะ นี่อาหารคลาสสิกแบบโบราณโบราณนะคะ อันนี้เป็น เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็น coffee break นะคะ เรามา coffee break หลังบ้านของเรานะคะ มุมนี้ชอบมากคือแบบว่า กระยาสารทชอบกินกระยาสารทมากเลยอะ แต่ว่ากินมากก็นะ แต่ว่าเราไม่ได้กินบ่อยเนาะ นานๆเรากลับไทยเราก็จะกิน อันนี้เป็นกระยาสารทแบบ ที่ไม่เหนียวมากนะ กระยาสารทอันนี้เรียกกระยาสารทนะคะ เด็กสมัยใหม่อาจจะไม่ชอบกินเลยเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นจะบก บักบกนะ ภาษาอีสานเรียกบักบก ภาษาเขมรเรียกจะมะ นะคือแม่เขาซื้อมาให้เราทำวิดีโอโดยเฉพาะนะ เตรียมคอนเทนต์ <laughs> เดี๋ยวนี้แม่คิดคอนเทนต์ให้นะคะ ไม่รู้ว่ากล้องจะมืดหรือเปล่านะ แต่ว่า ชอบมุมเนี้ย มุมสวนนุ่งก็จะแบบว่า มันจะ มุมสวนก็ดีแต่ว่าชอบมุมเนี้ย อร่อยมาก อัลมอนด์ไทยแลนด์นะ อัลมอนด์ประเทศไทย เดี๋ยวคลิปนี้จะมา รีวิวไทม์ไลน์ว่ากินอะไรไปบ้างเนาะ ตั้งแต่ เข้ามาตั้งแต่มาถึงไทยวันแรกเลย ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ กินไปด้วยเล่าไปด้วยเนาะ แล้วก็กาแฟด้วย กาแฟ 3 in 1 นะ โอเค เรามาเล่ากันเลยเนาะ ไทม์ไลน์ กินอะไรไปบ้างก็วันแรกที่มากักตัวที่โรงแรมเลย ก็ให้เลือกมี3เมนูนะ ขนมปัง เมนูแรกเป็นขนมปัง ก็มองผ่านๆขนมปังก็ไม่เอาแล้ว เมนูที่2เป็นข้าวผัด เมนูที่3เป็นอะไรไม่รู้คล้ายๆว่าจะไม่ใช่อาหารไทยหรอก แล้วก็เลือกเลยข้าวผัด <laughs> อยากกินข้าวผัดแบบ ไทยๆนะ แล้วก็ พอ วันที่เรา ต่อมาก็ ไปพักอีกที่หนึ่งเนาะไปแบบแถวๆใกล้บ้านนะเพราะว่า จัดการเคลียร์แบบ เรื่องบ้านด้วยเนาะพอดีกันมี ห้อง มีบ้าน มีห้องอะนะ อยู่ที่แถวแถวรังสิตอะนะ แถวเซียรังสิตการก็ จัดการเลยไปพวกแบบว่า จ่ายค่าน้ำค่านู่นค่านี้เพราะเราไม่ได้จ่ายนานเนาะ เป็น2 ปีอ่ะโอ้ยหมดไปเป็นหมื่นนะ14,000 15,000ค่าส่วนกลางอะนะ ก็อยู่2 คืน มันมีเสียด้วยค่ะเพื่อน ก็ กิน อะไรไปบ้าง แล้วก็ ไปเดินตลาดด้วยนะ ไปในที่ที่เราคุ้นเคยอะ ที่เราเคยอยู่กันอยู่ที่รังสิต20 ปีนะ ก่อนที่จะย้ายไปญี่ปุ่น มาเล่าต่อเนาะ อยู่ที่นี่ตั้งแต่ม.5 จนถึงม.6 ใช่ไหมแล้วม.6 ก็เข้ากรุงเทพ เข้าปทุมธานีนั่นแหละไปอยู่ปทุมธานี แถวแถวรังสิตนะ ไปอยู่20 ปี อ่ะแล้วก็ นั่นแหละอายุก็40 <laughs> ถึงย้ายไป ญี่ปุ่นนะ ก็เลยไปเดินแถวนั้น แถวที่เราคุ้นเคยดูความเคยชินโอ้อันดับแรกเลยกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือตรงรังสิตนะ อันนี้ไม่ได้ไปกินเดี๋ยวต้องไปกินให้ได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตนั่นแหละแต่มันไม่ได้อยู่ตรงคลอง มันอยู่ในตลาดรังสิตอ่ะ ไปเดินตลาดรังสิตเดินเซีย เดินแถบถิ่นเก่าอ่ะ ก็เดินฟิวเจอร์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไทม์ไลน์ <laughs> ตอนนี้เปิดเผยได้นะเพราะว่า ครบ7 วันการก็เช็ค โควิดได้เขาให้ เช็คอีกทีหลังจาก7 วันอ่ะเนาะ ก็ใช้ ATK เช็คนะ ก็ ไม่เป็นค่ะแล้วก็นั่นแหละ แต่ ก็มาเปิดเผยไทม์ไลน์หลัง7 วันนะ ก็ไปไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกัน มา กินไปเลย อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดนะคะตอนที่กักตัว1 วันที่โรงแรมนะคะ ที่แถวแถว ใกล้ๆสุวรรณภูมินะคะแต่ว่าคิดว่าการเลือกผิดว่ามันไกลนะ นี่ค่ะ นี่ข้าวผัดนะคะกับฝรั่งนะคะแบบโอ้โหอยากกินฝรั่งมากเลยเหมือนอันนี้จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือที่รังสิตนะคะนี่ค่ะโอ้โหอร่อยมากเลย เจอนี่รีเข้าไปเลยค่ะนี่แถบบริเวณแถวรังสิตสะพานลอย แถวแถวหน้าแถวแถวเซียแถวรังสิตแถวนั้นนะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันดีอันนี้นะคะ ก็บรรยากาศก็ เดิมๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิป อันนี้เป็นของจริงนะคะ เป็นดอกทิวลิป นะคะ ดอกไม้เมืองหนาวนะคะ เป็นของจริง อันนี้อยู่ใน ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ แบบตอนแรกกันนึกว่าเป็นของปลอม แต่ว่ามันเป็นของจริงอะ่ะ คือ เมืองไทยเรามีทิวลิปเนาะ ปลูกทิวลิป ไม่ใช่ปลูกหรอก น่าจะเป็นการเอามาปลูกกันนะคะ อันนี้เป็นดอกลิลลี่นะคะ ดอกลิลลี่ นี่นะคะ ดอกคริสต์มาสก็มี อันนี้เป็นดอก อะไรเบญจมาศนะคะ อันนี้มีกระจักกระจักก็เรียกกาชาปองนะคะ อันนี้การชอบเล่นที่ญี่ปุ่นนะ ที่ฟิวเจอร์ก็มีนะคะ นี่ คิเมซึโนะยายบะนะคะ ดาบพิฆาตอสูรนะคะ นี่ โอ้โห บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเด้เลยเนาะ นี่นะคะ ก็ จะมีอะไรแบบนี้เยอะเลยนะคะ คล้ายๆญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ การก็แอบถ่ายมานะ นี่ อันนี้เป็น game center นะ game center นะคะ game center ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นี่ค่ะ ก็จะมี อันนี้เป็นร้านของ Bear House น่าจะเป็นร้านของยูทูบเบอร์ชื่อดังอะนะคะ อันนี้ก็เป็นที่พักที่การไปพักแถวแถวเซียรังสิตนะคะ นี่ค่ะ แบบตะวันออก ทาง ได้ตื่นมาดูตะวันออกด้วยนะคะ อันนี้ก็รกๆหน่อยนะ ที่พักช่วงนี้ก็ลดกัน 80-90% การก็เลยไปพักได้นะคะ นี่ก็ดูรายการทีวีของไทยด้วยนะคะ นี่สรยุทธ์นะคะ ต้องดูเลยบรรยากาศแบบไทยๆ เรามาถึงไทยแล้วเนาะ เราก็เอาบรรยากาศแบบไทยๆเลยให้เต็มที่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือกล้วยแขกนะคะ กล้วยแขกร้าน ชื่อร้านจำไม่ได้นะคะ ร้านป้านะหรืออะไรนะแถวๆสะพานลอย นี่อันนี้เป็น ตลาดรังสิตนะคะ นี่เรือนรังสิต ตลาดรังสิตแบบน่าเดินมาก สะอาดสะอาดสะอ้านนะคะ นี่กังก็มากินขนมจีนนะคะ โอ้โห แบบพิเศษด้วย นี่ ลูกชิ้นตรึมๆผักนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นโลตัสหลังบ้านนะ หลังบ้าน ที่การซื้อห้องอยู่เนี่ย ก็จะมีลำไย มีอันนี้มีเหล้าญี่ปุ่นด้วยนะคะ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อน มีตู้กดอัตโนมัติที่แถวหมู่บ้านด้วย นี่นะคะ ก็เป็นหลังหมู่บ้านทำถนนใหม่พัฒนามากเพื่อน ก็มี ไม่ได้ถ่ายเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ไส้กรอกอีสาน โอเลี้ยงเอาแบบไทยๆเลยแบบไทยๆบ้านๆเลย กะเพราหมูกรอบนะร้านที่เคยไปกินแล้วก็ อะไรอะลูกชิ้นนะ <laughs> ลูกชิ้น เนี่ย ไส้กรอกพูดไปแล้วเนาะ คือลำไยนะคะ คือไม่ครบอะถ่ายไม่ครบอะหลังๆมาก็เริ่มแบบช่างมันเถอะนะ ตอนแรกก็ถ่ายไว้นะคะนั่นแหละกินไปแบบเยอะเลยอะกิน อะไรที่อยากกินก่อนนี่เจอไม่ได้ซื้อเลยเมื่อก่อนกันก็เอ้ยทำไมคนไปอยู่เมืองนอกมันกลับมามันกินตั้งแต่ปากซอยถึงท้ายซอย เนาะ ก็โอเคนะไทม์ไลน์ ว่ากินอะไรไปบ้างคะก็จะอยู่แถวแถวรังสิตนั่นแหละค่ะเนาะ แบบกินสะใจแต่ว่าตอนแรกอยากกินเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าเฮ้ยเรายังอยู่อีกนานเว้ย อีกหลายเดือนเดี๋ยวก็ได้กินยังไม่ได้กินทุเรียนเลยนะ <laughs> ทุเรียนก็ราคาโหดเนาะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ค่อยๆเป็นค่อยไปก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าการจะกลับเมื่อไหร่ ก็อยู่นานแต่ก็ไม่ได้นานมากนะน่าจะประมาณ 2-3 เดือนนะการว่าเพราะว่ายังมีธุระที่ต้องทำอีกประมาณเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภานะ เดือนมีนานะอาจจะกลับช่วงเดือนมีนานะคะไปปลายหรือต้นเดือน เมษาอะไรเงี้ยดูก่อนนะเพราะว่าตอนกลับ ก็คิดว่าน่าจะยุ่งยากพอสมควรเนาะแต่ก็คือน่าจะแบบว่านั่นแหละค่ะมีนา หรือ เมษา หรือดูก่อนนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่เดือนหน้าแน่ๆคือกุมภานี้ยังอยู่นะคะ มีนานี่เดี๋ยวดูก่อนค่ะเพื่อนก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าอยู่นานไหมการก็มาตอบเพื่อนๆเนาะคือไม่ได้ยังไม่รู้ที่ยังไม่ตอบคือยังไม่รู้นะอะไรที่ยังไม่ตอบก็คือไม่รู้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยเนาะ คลิปนี้ก็ ไปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่บักบกบักบกโอเคคลิปนี้บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะให้